เคลื่อนตัวออกจากสถานีบ้านโป่งมาแล้วนะครับสำหรับขบวน ด่วนพิเศษที่ สี่สิบสาม นะครับ ต้นทางกรุงเทพไปทางสุราษฎร์ธานี ขบวนนี้เป็นรถนั่งปรับอากาศชั้นสองนะครับ ทั้งขบวนเลยนะครับ วันนี้น่าจะพ่วงกันมาสามคันนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์คัมมินนะครับ เอ็น ที เอ แปดห้าห้า อาร์ หนึ่ง นะครับ สามร้อยห้าสิบ แรงม้าแบบอิสระนะครับ กำลังจะมาลอดสะพาน เกือกม้านะครับ บริเวณหลังวัด ท่ามะเดื่อนะครับอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับ วันนี้พ่วงกันมาสามคันนะครับ นี่นะครับผ่านไปแล้วนะครับสำหรับขบวน ด่วนพิเศษที่ สี่สิบสาม ต้นทางกรุงเทพไปทางสุราษฎร์ธานีนะครับ ลอดสะพานเกือกม้าไปแล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุกชาแนลครับ